สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนลงตัวเกมประเทศ Real City นะครับ นี่ ก็เป็นตัวเกมของประเทศนะครับ ภาพมันจะตรงกว่า League apk นะครับ ขั้นตอนแรกก็เอาสองไฟล์นี้มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด SAMP Real นะครับ กด Extract Here นะครับ ก็ลองมันแตกไฟล์ไปเลยนะครับ ก็เมื่อแตกไฟล์เสร็จนะครับ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ไฟล์นี้นะครับนี่ไฟล์นี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ SAMP นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ทุกคนกด Setting ตรงนี้นะครับ กด Open ไปเลย กดจุดสามจุดขวาบนนะครับ กดแก้ไข เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ตามใจชอบของเราเลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปปึ๊บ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 พอตั้งเสร็จนะครับ กดขวาบนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือบันทึกนะครับ ขวาบน เสร็จนะครับ ก็เข้าเกมเล่นได้เลยนะครับผม